ตอนนี้เราจะเข้าไปที่น้ำตกนี้นะฮะ ถ้าเราเอาหน้าเราไปสัมผัสจะเป็นอย่างไร โอ้ my god ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ โอ้
มาเยือนอเมริกาฝั่ง East Coast ทั้งที จะไม่พลาดที่นี่ได้อย่างไรกับ niagarafalls สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่น้ำตกไนแองการาที่บอกไปนะครับ ซึ่งน้ำตกไนแองการานี้นะครับอยู่ที่รัฐ newyork ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าชื่อจะอยู่ในรัฐ newyork นะครับ แต่ก็ห่างจากนคร newyork ที่เรารู้จักกันอยู่แค่ หกชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ไม่ไกลเลย เราก็เริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือฟ้ายังมืดอยู่เลยนะครับ ไปถึงเอาจริงๆก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งการเดินทางนะครับแล้วก็เดินทางโดยทริปของนายจ้างนะครับ ก็คือนายจ้างจะเช่ารถทัวร์มาให้เรานั่ง แต่เราก็ต้องช่วยกันหารค่ารถกันเองนะครับ ราคาไปกลับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งแม้ว่าจะเป็น niagarafalls นะครับ แต่ที่นี่ก็มีหลายแลนด์มาร์คให้ไปเยี่ยมเยือนนะครับ แล้วก็เริ่มจากที่นี่เลยครับ maidofthemist นะครับ มันคือการนั่งเรือไปชมน้ำตก niagarafalls อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคนจะเยอะนะครับ แต่ว่าแถวก็ run ไวมากเลยนะครับ ต่อแถวไม่ถึง สิบ นาทีแล้วก็ถึงเคาน์เตอร์จ่ายตังค์แล้วนะครับ ค่าตั๋วนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ดอลลาร์นะครับมาดูกันว่าจะคุ้มค่าตั๋วหรือเปล่านะครับ พอจ่ายตังค์มาก็จะได้ตั๋วใบน้อยๆอยู่ใบหนึ่งนะครับ พร้อมกับโปสการ์ดรูปน้ำตก niagarafalls ไว้เก็บเป็นที่ระลึกได้ เดินไม่กี่ก้าวก็จะถึงกับ observation deck ด้านบนนะครับ แล้วก็มองไปข้างล่างนะครับจะเจอกับวิวข้างล่างที่สูงมากๆนะครับ ใครกลัวความสูงก็อย่ามองลงไปเลยดีกว่านะครับ จากตรงนี้เราก็จะสามารถมองเห็นสะพานอันใหญ่อยู่อันหนึ่งนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสองประเทศ ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายแดนระหว่างประเทศอเมริกาที่เรายืนกันอยู่ และประเทศแคนาดาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เราก็จะต่อแถวรับเสื้อกันฝนนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นทัวร์จากแคนาดานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่าทัวร์ฝั่งแคนาดาจะใส่เสื้อกันฝนสีแดงๆนะครับ ส่วนฝั่งอเมริกาจะใส่เสื้อกันฝนสีฟ้านะครับ พอใส่เสื้อกันเสร็จสรรพนะครับ เราก็จะเดินขึ้นเรือกันนะครับ แนะนำว่าพอขึ้นเรือแล้วนะครับ ให้รีบขึ้นไปที่ดาดฟ้า แล้วไปยืนบริเวณหัวเรือ เพื่อที่จะได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่ ถ่ายรูปมาโดยไม่มีใครบังนั่นเองครับ แต่ผมดันไปยืนตรงท้ายเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็คงจะมีคนบังอยู่เต็มเลยนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าใกล้น้ำตกแรกนะครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับ จริงๆแล้ว niagarafalls นะครับ สามารถแบ่งได้ออกเป็น สาม น้ำตกใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือ American Falls Bridal Veil Falls แล้วก็ Horseshoe Falls นะครับ ซึ่งน้ำตกที่จะถึงก่อนนะครับ อันใหญ่ๆข้างหน้านะครับ ก็คือ American Falls นะครับ ซึ่งก็อยู่ติดกับ Bridal Veil Falls นะครับ คุณจะสามารถเห็นน้ำตกสองอันนี้ได้พร้อมกันเลยนะครับ
It was a massive engineering breakthrough, pioneering
Niagara Falls
changing our lives, changing
นี่ความสวยงามของ niagarafalls นะครับ ถือว่าเป็นน้ำตกที่ไหลแรงแถมเป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ตอนนี้เราผ่าน American Falls และ Bridal Veil Falls แล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ Horseshoe Falls ซึ่งพอเข้าใกล้ก็จะเจอกับห่าฝนตามในคลิปนี้เลยนะครับ
โอ้ฝนฝน โอ้ยฝน ดีนะโทรศัพท์กูกันน้ำ
ใช่ครับ และนี่คือข้อดีของการใช้โทรศัพท์กันน้ำนะครับ ก็คือสามารถไปถ่าย niagarafalls โดยที่โทรศัพท์ไม่พังนะครับ นะครับ นี่ความสวยงามของน้ำตกที่ไหลเป็นริ้วนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่น้ำตก Horseshoe Falls นะครับ เป็นน้ำตกที่อยู่ฝั่งแคนาดานะครับ เราจึงไม่สามารถเข้าใกล้ได้กว่านี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครมาจากฝั่งแคนาดานะครับ ก็สามารถเข้าใกล้กว่านี้ได้อีกเลยนะครับ แล้วมาชมภาพ slow motion นั้นสวยงามจากผมมาดีกว่านะครับ พอลงจากเรือนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปคืนเสื้อแล้วก็ขึ้นฝั่งไปนะครับ แนะนำว่าไปที่ attraction หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ สิ่งนั้นก็คือ Crow's Nest นะครับ ฟังตอนแรกนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ รังอีกา ไม่จะมีอะไรน่าสนใจ ปรากฏพอไปถึงนี่ทำผมว้าวเลยนะครับ ได้สัมผัสกับละอองน้ำตก American Falls อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าคนที่ต้องไป Crow's Nest นะครับ ก็ต้องดูแลข้อเข่าอย่างดีนะครับ เพราะว่าหินที่เปียกน้ำมันจะลื่นมากๆ และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินไปอย่างสูงเลยนะครับ แต่ก็แนะนำให้ไปมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Crow's Nest นี้นะครับ ก็อยู่ในแพ็กเกจของ Maid of the Mist แล้วนะครับ ก็ไปให้คุ้มนะครับ แนะนำเลยนะครับ
เมื่อกี้คือเหมือนแบบเปียกทั้งตัว เปียกไปถึงหัวใจ คุ้มค่ากับ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ที่คุ้มค่ากับ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ที่เสียไป โอ้เมื่อกี้หลุม โอ้ทุกคนจะเห็นภาพเมื่อกี้แล้วนะครับว่าภาพเมื่อกี้มัน สุดแค่ไหน โอ้ my god ต้องเดินเหยียบหินเดินไป โอเค
จบจากข้างล่างแล้วก็มาต่อกันที่ข้างบนนะครับ ก็กลับมาที่ observation deck กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นน้ำตกทั้งสามน้ำตกได้พร้อมกันเลยนะครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าน้ำตกไนแองการานะครับ เป็นน้ำตกที่คั่นระหว่างประเทศอเมริกาและประเทศแคนาดานะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่เห็นนะครับ ก็คือประเทศแคนาดาแล้วนะครับ แต่เราจะไม่สามารถเข้าไปที่ประเทศแคนาดาได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีวีซ่าประเทศแคนาดานั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเราได้วีซ่า เจ วัน Work and Travel มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Multiple Entry นะครับ ที่แปลว่าเราสามารถเข้าประเทศอเมริกาได้หลายครั้งนะครับ แต่ด้วยความที่เราเข้าประเทศแคนาดาไม่ได้แต่แรกนะครับ ก็เลยไม่มีผลในเรื่องนี้นะครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยแบบมีความสุขมากคุ้มค่ามากเพราะว่า niagarafalls นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็แบบอยากจะมาตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เราดูแบบสารคดีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออที่นี่แบบน้ำตกที่มันใหญ่มากอะไรอยากอยากจะมาแต่ก็ตอนนั้นก็เด็กๆไม่คิดว่าจะมาที่นี่จริงๆแล้วก็ได้มาแล้ว
จริงเหรอ
ที่แบบจากทำในวัยเด็กอ่ะ
โอ้คุ้มค่าตั๋ว ยี่สิบแปดจุดห้า ดอลลาร์มาก คือตอนแรกคิดว่ามันแพงมาก ยี่สิบแปดจุดห้า ดอลลาร์แต่แบบคือการนั่งเรือเข้าไปแบบฝ่าแบบดงน้ำตกฝ่าละอองฝนโอ้โหแบบว่าเปียกเปียกแบบเปียกอะแต่แบบสวยคุ้มค่ามาก
เปียกจริงๆเราใช่เราแบบเห็นระยะระยะเพราะว่าละอองน้ำทำให้เกิดแรงจะสวย
ใช่ ดีใจมากครับ ดีใจมาก niagarafalls เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ
หนูมากินอะไรคะลูก
และนี่คือสัตว์ท้องถิ่นของ niagarafalls ตัวอะไรก็ไม่รู้ กินหญ้าอยู่ยำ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 
จบจาก Maid of the Mist นะครับ แล้วก็จะไปต่อกันที่ Cave of the Wind ซึ่งเป็น attraction ต่อมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องข้ามสะพานแห่งนี้เพื่อข้ามไปที่เกาะ Oak Island นะครับ ซึ่งข้ามมาก็จะเจอกับสวนสาธารณะที่มีคนกำลังเล่นฟองสบู่กันอยู่นะครับ ซึ่งสวนสาธารณะที่เรากำลังเดินกันอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่า Niagara Falls State Park นะครับ ดูเผินๆอาจจะดูเป็นสวนสาธารณะธรรมดานะครับ แต่ว่าส่วนนี้นะครับ ต่อท้ายด้วยคำว่า State Park ไม่ใช่ National Park แปลว่าจริงๆ แล้วส่วนนี้นะครับ ถูกดูแลโดยรัฐบาลของรัฐ newyork ไม่ใช่รัฐบาลกลางที่วอชิงตันนะครับ นอกจากนี้นะครับ Niagara Falls State Park นะครับ ถือว่าเป็น State Park แห่งแรกของอเมริกาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะขอแวะข้ามสะพานอีกอันหนึ่งกันก่อนนะครับ ซึ่งสะพานนี้นะครับก็ได้ข้ามผ่านสายน้ำที่จะไหลลงไปสู่ Bridalveil Falls นั่นเองครับ แล้วเราก็ข้ามไปที่เกาะแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่า Luna's Island นะครับ เป็นเกาะที่คั่นระหว่าง Bridalveil Falls เมื่อกี้กับ American Falls อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะสามารถมองเห็นน้ำตกทั้งสองแห่งจากมุมสูงนะครับ
จะไปกันที่ Caveofthewinds ต่อนะครับ เดี๋ยวต้องจ่ายอีก ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ มีคนลือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ที่หมายต่อไปนะครับก็คือ Cave of the Wind นะครับ ก็คือได้บัตรมาสภาพอย่างนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับเขาก็จะพาเราไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ถ่ายรูปเสร็จเขาก็จะพาเราไปที่ห้องฉายหนังนะครับ ซึ่งก็จะฉายหนังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของน้ำตก niagarafalls นี่นะครับ ซึ่งก็ทำให้เรารู้ว่าน้ำตกแห่งนี้นะครับ เคยเป็นที่ที่นิโคลาเทสลาใช้ในการนำไปปั่นกระแสไฟฟ้ากระแสสลับที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ เพื่อจ่ายให้กับเมืองอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ซึ่งไม่แปลกนะครับว่าทำไมนิโคลาเทสลาถึงเลือกน้ำตกแห่งนี้นะครับ เพราะว่าความแรงของมันนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่ามันแรงแค่ไหน
นี่นะครับ มาละ Cave of the Winds ก็เปิดด้วย cave ที่มีน้ำ หยด แล้วก็ได้เสื้อกันฝนนี่ก็เป็นสีเหลืองนะฮะ
แล้วเราก็ได้รับเสื้อกันฝนสีเหลืองนะครับ ต่างจากเมื่อกี้ที่เป็นสีฟ้านะครับ และนี่ก็คือสภาพการแต่งตัวนะครับ ซึ่งคุณซีก็จะเป็นนางแบบของเรานะครับหันหลังก็จะเจอกับคำว่า Cave of the Wind คำโตๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องบอกเลยนะครับว่าคุณภาพของเสื้อกันฝนนี้นะครับ ถือว่าบางมากๆเลยนะครับ น้ำนี่เรียกว่าเข้าได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเสื้อไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่าเปียกแน่ๆนะครับ และนี่ครับคือทางเข้านะครับ มาดูวิวน้ำตกทั้งสองแห่งจากไกลๆก่อนนะครับ แรงมากๆเลยนะครับละอองฝนนี่คือแบบคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับอ่าแล้วก็จะต้องขึ้นบันไดไม้นะครับ เพื่อไปที่น้ำตกอย่างใกล้ชิดนะครับ
นี้นะฮะ ตอนนี้เราจะเข้าไปที่น้ำตกนี้นะฮะ ความแรงของน้ำตกนี้ ถ้าเราเอาหน้าเราไปสัมผัสจะเป็นอย่างไร โอ้ my god ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ โอ้
ต้องขอบคุณมือถือกันน้ำของผมอีกรอบนึงนะครับ ที่สามารถรอดพ้นจากน้ำตกแห่งนี้มาได้นะครับ
และนี่ก็คือ niagarafalls นะครับ ข้างหลังก็จะมีทั้งสองน้ำตกนะครับ ก็คืออเมริกันฟอลข้างหลังแล้วก็เอ่อชื่อหนึ่งเดลเวเทลทุกอย่างข้างหลังนะครับ ก็เราอยู่ระหว่างสองน้ำตกนี้นะฮะ เปียกมาก
ทัวร์น้ำตกเสร็จแล้วก็ต้องหาอะไรกินกันก่อนกลับ ซึ่งเรามาที่ร้าน anchorbar ซึ่งเราก็สั่งเมนูขึ้นชื่ออย่างไก่ buffalo มากินกัน เพราะได้ยินมาว่านะครับร้านนี้ถือเป็นร้านต้นฉบับของไก่สูตรนี้กันด้วย แถมผมก็เคยซื้อกินจากซูเปอร์มาร์เก็ตแถวหอ ก็เลยอยากรู้ว่าต้นฉบับเนี่ยมันเป็นยังไง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปทัวร์น้ำตก niagarafalls สรุปค่าใช้จ่ายก็ตามนี้เลย ถ้าจะมานะครับก็อย่าลืม ทาครีมกันแดดที่กันน้ำได้ เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยน ใช้โทรศัพท์หรือกล้องที่กันน้ำสะพายกระเป๋าที่กันน้ำ นำของมาใส่ไม่มากจนเกินไป และแนะนำว่าใส่รองเท้าที่กันน้ำ หรือรองเท้าแตะก็ยิ่งดีเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ